ตอนนั้นมันใกล้เวลาเที่ยงคืนแล้วที่จะถึง deadline ในการที่จะหยุดยิงที่ตาควายเขมรก็ยังยึดอยู่ส่วนหนึ่งเราก็ยึดอยู่ส่วนหนึ่งแต่การยึดอยู่ก็คือว่าอยู่ในบังเกอร์แล้วก็ยิงยิงยิงสวนกันไปสวนกันมาทหารกล้าของราบ31ลพบุรีเห็นว่าเวลาใกล้แล้วกูไม่หลบในบังเกอร์แล้วกูวิ่งใส่มึงเข้าไปเลยนั่นคือที่ทำให้ทหารไทยตายหลายคนชีวิตเขาเสียสละเพื่อแผ่นดินไทยทำให้ไอ้ทหารเขมรที่ยึดตาควายอยู่ต้องถอยร่นพ้นออกไปจากปราสาทตาควายนี่ผมพูดไปผมขนลุกไปจิตใจผมคารวะทหารพวกนี้แล้วผมก็จะถามกับไอ้พวกเหี้ยทั้งหลายเนี่ยที่มึงถือ MOU 2543 2544 มึงเห็นหรือยังว่าทหารราบ31เขายอมตายเพื่อแผ่นดินไทย ไอ้พวกส้นตีนพวกมึงไม่มึงตำแหน่งเหี้ยอะไรก็ตามแต่พลเอกที่ไหนก็กูไม่สน พื้นแผ่นดินไทยตารางนิ้วเดียวมันก็ไม่ยอมแม่งขึ้นมาบังเกอร์แม่งลุยเข้าไปเลย นี่คือคนที่รักชาติรักแผ่นดินไอ้พลเอกทั้งหลายมึงเข้าใจกันบ้างหรือยังแล้วไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศส้นตีนทุกคนไอ้นายกรัฐมนตรีส้นตีนทุกคน ทำไมมึงไม่ยกเลิก MOU 2543 2544 และก็ยกเลิกมาตราส่วน1 ต่อ 200,000 ทำไม